สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูปลาเผาค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มถั่วนะคะ ก็จะตำพริกกระเทียมนะคะทุกคน แล้วก็วันนี้ได้เป็นถั่วลิสงนะคะ ก็จะตำแบบว่าไม่ละเอียดมากนะคะ เวลาทานก็คือจะได้แบบรสชาติของถั่วอยู่เนาะ ปรุงรสนะคะก็คือใส่น้ำเปล่าน้ำมะนาวนะคะ เพื่อนๆจะใช้น้ำอุ่นก็ได้นะ แต่แม่ก้อยมีน้ำธรรมดานะคะ ก็ใส่ธรรมดาไปเลยเนาะ ใส่น้ำปลานะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะ รสชาตินะคะก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ ตามรสชาติที่เราชอบนะคะ ใส่ผงชูรสนิดนึงนะคะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันก็ชิมรสดูนะคะ ได้รสชาติที่ถูกใจแล้วเนาะเราก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วนะ เตรียมใส่ผักลงไปค่ะ วันนี้ก็ใส่ต้นผักชีเพิ่มความหอมให้กับตัวน้ำจิ้มนั่นเองนะคะปลาเผาของเราก็สุกพอดีนะคะ ทุกคนนี่เลยปลาเผาตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ทานคู่กับผักสลัดแล้วก็น้ำจิ้มก็ถือว่าอร่อยมากๆเลยเนาะวันนี้แม่ก้อยก็จะลงเป็นคลิปวิดีโอยาวเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะเคลียร์คลิปในเครื่องทิ้งนะคะ ก็เลยรีบทำคลิปรีบลงนะคะ เพราะว่าคลิปเยอะมากๆเนาะเมนูนี้อร่อยมากๆค่ะ ยิ่งทานกับขนมจีน ผักสลัดนะคะ แล้วก็ราดน้ำจิ้มลงไปก็คือเข้ากันสุดๆไปเลยค่ะ ถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งเลยที่ทานแทนข้าวเย็นได้นะคะ แล้วก็เป็นเมนูอร่อยเมนูเพื่อสุขภาพเนาะนี่คำแรกของเรานะคะ ส่วนคำที่สองนี่เลยค่ะ ใส่ขนมจีนลงไปสักนิดนึงนะคะ แบบนี้เลยเนาะใครชอบเผ็ดก็สามารถตำแบบเผ็ดๆได้เลยนะคะ แต่วันนี้แม่ก้อยตำแบบรสกลางๆไม่เผ็ดมากค่ะ